สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง Otaku_Blue นะครับผมนะซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิป Otaku Tour นั่นเองซึ่งครั้งนี้เราจะพามาที่ร้านมังงะ อยู่ที่ม.เกษตรศาสตร์นะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีของเด็ดเยอะมากๆนะจะเป็นยังไงไปดูครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่าร้านหนังสือลุงสง่านะครับก็ถ้าใครมาไม่ถูกก็สามารถเปิด Google Map มาได้นะผมนะอย่างผมก็เปิด มานะครับคือบอกได้เลยว่าสินค้าภายในร้านเนี่ยคือมีทุกสำนักพิมพ์เลยนะแล้วก็มีอัปเดตหนังสือออกใหม่ด้วยเช่นเดียวกันไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมนะซึ่ง คือตอนที่เดินเข้าไปในร้านเนี่ยคือผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมเดินไปยิ้มไปเลยเพราะว่ามีมังงะเยอะมากๆแล้วก็ หลายๆเรื่องที่เราไม่เคยเห็นเล่มแบบเล่มครบขนาดนี้คือเราก็ได้เห็นที่ร้านนี้นะคือบอกเลยว่า ดีมากนะครับผมนะส่วนราคา มังงะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคิดตามราคาปกนะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากนะแล้วก็ในร้านเนี่ยตอนที่ผมไปเมื่อเดือนที่แล้วนะผมนะมีมังงะที่เป็น box set ด้วยนะครับผมที่เป็นโวตาโคยนะหรือว่ายากแท้จริงหนอรักแท้ของโอตาคุนั่นเองนะครับ คือบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย ถ้าใครอยู่ม.เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับผมนะก็สามารถ ไปได้เลยนะครับหรือว่าใครอยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถไปที่ร้านนี้ได้นะคือแนะนำเลยนะผมนะก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยละกันนะคือสินค้าภายในร้านนะคือมีเยอะมากๆนะผมนะคือ ไม่รู้จะพูดยังไงคือต้องลองไปดูเองนะผมมังงะมีนะแล้วก็นิยายอาจจะมีปะปนเล็กน้อยนะครับแต่เขาจะแยกหมวดหมู่ เหมือนกับเขาจะแยกโซนไว้อะไรเป็น นิยายก็แยกเป็นนิยายนะเป็นมังงะก็อยู่กับมังงะนะครับผมนะก็ลองไปเสาะแสวงหากันดูนะครับผมนะว่ากำลังตามหาเรื่องอะไรอยู่ นะ คือบอกเลยว่าสินค้าในร้านเนี่ยมีหลากหลายมากๆนะครับผมนะแต่บางเรื่องก็ อาจจะไม่มีจริงๆนะครับผมหรือถ้าใครกำลังสนใจตามหามังงะเรื่องนึงอยู่เนี่ย ก็ลองไปตามหาที่ร้านนี้ดูนะถ้าอยู่ใกล้บ้านท่านนะครับผม แล้วก็ร้านนี้จะมีหน้าเพจ Facebook ด้วยนะผมนะที่ชื่อว่าร้านหนังสือลุงสง่าด้วยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับผมนะก็ดูบรรยากาศกันยาวๆนะครับแล้วอย่าลืมไปที่ร้านของลุงแกด้วยนะผมนะคือแนะนำเลยว่าต้องไปนะถ้าใครอยู่ละแวกนี้ต้องไปให้ได้นะผมนะ